สวัสดีครับพบกันอีกเช่นเคยนะครับกับรายการโสดโปรโมทด้วยนะครับผมแจ็คสึครับ
ผมตูเตอร์ครับผม
ครับก็รายการนี้นะฮะเป็นรายการที่เราจะพาคนโสดนะครับคนที่มีประวัติน่าสนใจนะเราจะเชื้อเชิญให้มาแนะนำตัวในรายการเพื่อที่จะไม่ให้เขาโสดอีกต่อไปนะครับคนโสดในวันนี้นะครับก็คือ
นะ
ใครครับ
เป็นสาวสวยสุดสวยที่บุรีรัมย์นะครับผมเราตกมาได้
อ่า
จากน้องโดม EP ที่
มีคนแนะนำมา
ใช่ใช่น้องโดม EP ที่2เขาแนะนำมานั่นก็คือน้องแหวนเองนะครับผม
ดีค่ะ
สวัสดีครับให้น้องแหวนแนะนำตัวคร่าวๆเลยครับ
สวัสดีค่ะ ชื่อแหวนนะคะ อายุ 22 ปีค่ะ กำลังศึกษาอยู่มหาวิทยาลัยราชภัฏบุรีรัมย์
อ๋อตอนนี้เรียนอยู่ปีไหนครับปีสี่หรือยัง
ปี 3ค่ะ
ปีสาม
อ๋อยังเป็นนักศึกษาเหรอ
ใช่ค่ะ
คิดว่าแบบเรียนจบแล้วแบบว่าทำงานแล้วเนาะ
โอเค
ทำไมหน้าหนูแก่เหรอ
หน้าไม่แก่แต่เหมือนกับเฮ้ยเราแบบกำลังเท่าที่แบบ
ไม่คือ ไอโดมมันไม่เคยบอกพี่มาก่อนไงว่ายังเป็นนักศึกษาอยู่
ฮะ
เรียนอยู่ค่ะ
คิดว่ารุ่นเดียวกับโดมแบบห่างกันไม่เยอะอะไรประมาณนี้
อืม
เป็นรุ่นน้องพี่โดมิค่ะ
รุ่นหลานดีกว่าถ้างั้นน่ะไอโดมมันแก่แล้ว
ได้ทำอะไรเพิ่มเติมไหมหรือว่าเราเรียนอย่างเดียวครับ
หนูทำงานเป็น PG อยู่ที่ร้านยอนนค่ะ ฝากร้านยอนนด้วยนะคะ
ยอนน
อาก็
ไปนั่งชิลจิบเบาได้ค่ะ
นั่งชิลจิบอะไรนะครับ
ยอน
จิบเบาจิบเบา
จิบเบาอ๋อโอเคจิบเบาจิบหนักก็สามารถมาที่ร้านได้เลย
อ๋อจิบเบา
เจอกันได้ค่ะ
ประมาณนี้
ไอ้ยอนนย่อมาจากอะไรนะ
เออ
พี่คิดว่าอะไรคะ
เย็นแน่นอน
อา อยู่นิ่งๆอ๋อได้เหมือนกันแล้วแต่ตีความประมาณนั้นก็เดี๋ยวเราจะเข้าสู่เรื่องประสบการณ์ความรักของน้องแหวนที่ผ่านมาหน่อยเนาะเป็นยังไงบ้าง
ได้ค่ะ ได้หมดเลย ความรักที่ผ่านมาก็อาจจะแย่นิดนึงเพราะว่าหนูเป็นคนที่แบบจริงจังกับความรักมากแต่ก่อนอาจจะเจ้าชู้แต่พอแบบโตขึ้นเรารู้จักว่าแบบเออควรพอได้แล้วอะไรแบบ
แย่
อืม
นี้ค่ะ
อ๋อเราคิดว่าตัวเองเป็นคนเจ้าชู้เลยเหรอครับ
อาจจะเป็นเพราะแบบมัธยมมันแบบแพรวๆนิดนึง
อ๋อแพรวพราว
เขาเรียก
อืม
แพรวๆนิดนึงเนาะ
แพรวพราวแพรวพราวนี่ทำมันยังไงบ้างอยากรู้ความแพรวพราว
ก็คือแบบชอบแบบเล่นหูเล่นตากับคนอื่นอะไรแบบนี้แต่ไม่เคยอะไรเกินเลยนะคะแค่แบบชอบคุยชอบแบบสนุกแต่พอถึงจุดหนึ่งที่พอแล้วก็มาโดนเขาหลอก
อืมอืมอืม อืม
อ๋อพอเราเริ่มคิด
อุ๊ย
อืม
ได้แล้วก็เหมือนกับ
ใช่เหมือนกรรมตามสนองหนูอะค่ะโดนนอกใจค่ะนอกใจทุกครั้งที่มีโอกาสหนูเป็นคนที่แบบทุ่มเทให้กับความรักมากไม่ว่าจะแบบเพื่อนแบบแฟนคือหนูจริงใจมากให้ใจเขามาก
โดนเหมือนกัน ก็คือครั้งล่าสุดมาไม่ค่อยดีเท่าไร
คือเขานอกใจหนูทุกครั้งที่มีโอกาสจนมาวันหนึ่งหนูคิดได้แล้วว่า
ก็ควรจะพออา
พอได้แล้ว
อืมอืม
ใช่เราพอได้แล้ว
คือก่อนหน้านี้คือยังไงเราให้อภัยเขาตลอดอย่างเงี้ยเหรอเวลาเราจับได้อย่างเงี้ยเหรอ
ก็เลย ใช่ค่ะเพราะหนูคิดว่าหนูรักเขามาก
อืม
หนูก็ให้อภัยให้อภัยมาตลอด
แล้วจนวันที่เรารู้สึกว่าเออเราไม่ไหวแล้วอะตอนนั้นทำไงบ้าง
รอบนั้นคือแบบมันสุดจริงไม่เคยมีใครทำแบบนี้กับเราเลยจนแบบหนูคิดว่า มีคนอื่นเข้ามาหาเราเยอะ
อา อาจจะเจอ
เราสามารถ
อืมอืม
คนที่ดีกว่านี้ได้
เลือก
ประมาณนั้น
ใช่
อืม
ก็เลยลองเปิดใจให้ตัวเองก็ได้ลองคุยกับคนอื่นก็รู้สึกดีขึ้นค่ะ
อืม
รวมถึงได้ทำงานด้วยมันก็ได้เจอคนอีกเยอะแยะ
ก็คือทิ้งกูไป
ทำให้เรา
ก็ได้ผู้ชายไม่ได้มีคนเดียวในโลก
ใช่ค่ะ
ประมาณนั้นๆ
อื ม
ยังมีคนอีกมากมายให้เราพบเจอ
อืมอืมอืม
อา ตอนนี้คือเราโสดมาประมาณ เรียกว่าประมาณกี่เดือนกี่ปีแล้วครับ?
ประมาณ5-6 เดือนค่ะเพราะ แผลสดเลย
โอ้แผลสดเลยอืม
อ๋อไม่นาน ประมาณครึ่งปี
ใช่ค่ะ
อืมอืม
ใช่ค่ะ
แล้วสเปคผู้ชายที่ชอบนี่น้องแหวนชอบแบบผู้ชายแบบไหน
ชอบคนยิ้มน่ารักแล้วก็ชอบแบบคนที่วางตัวเป็นนะคะ
ยิ้มกระชากใจอีกแล้วเหรอ
เป็นรอยยิ้ม ต้องหารอยยิ้ม กระชากใจ
<chuckles>
ถ้างั้นก็ต้องอยู่ที่นิสัยแล้ว อะ มีนิสัยยังไงบ้าง
เป็นคนนิสัยดีค่ะหนูชอบคนนิสัยดี
คนนิสัยดีประมาณไหนบ้าง มันกว้างมากนิสัยดี
นิสัยดีคือแบบเป็นนิสัยเหมือนผู้ใหญ่เข้าใจเราไม่งี่เง่าเพราะหนูเป็นคนงี่เง่า
อ๋อ
อืมก็คือ เข้าใจเราใจเย็น
ใช่เป็นนิสัยเหมือนผู้ใหญ่เลยไม่แบบมาง้องแงงเหมือนเด็ก
มีเหตุ อืม
อ๋อ ไม่ชอบคนง้องแง้ง
น้อย
อืมอืมมี
ใช่
มีอายุไหม?
เหตุผล
ได้นะคะจะเป็นรุ่นน้องหรือว่ารุ่นพี่ก็ได้แค่แบบมีทัศนคติที่ดีที่เป็นผู้ใหญ่แล้วอะค่ะ
ก็เดี๋ยว อื ม
ไม่จำกัดอายุว่าเราจะเด็กกว่าหรือผู้ใหญ่กว่า
อืม
แต่
หนูจะ
อืมอืม
คือถ้าความคิด
แพ้ทางคนนิสัยดีมาก
อา
อืมแล้วข้อดีข้อเสียของตัวเองน้องแหวนมีอะไรบ้างฮะ
ข้อดีเหรอคะข้อดีของหนูอาจจะเป็นเข้าหาคนได้ง่ายแล้วก็เป็นคนที่แบบคิดบวกคิดแบบ
อืม
Friendly
ใช่แต่ข้อเสียหนูก็คือแบบว่าถ้าได้เกลียดใครก็คือเกลียดเลยคือถ้าได้เกลียดแล้วก็คือไม่ชอบไม่ว่าจะเป็นเพื่อน
อืม
ถ้าหักหลังหนูแบบเนี้ยหนูก็ ไม่เอาแล้วจะคบกันมานาน
ไม่ เรียกว่าไม่คุยไม่คุยเลยหรือว่าเจ้าคิดเจ้าแค้น
หนู จะเกลียดจนแขน
เจ้าคิดเจ้าแค้นนะ
แบบแค้นก็ได้ เพราะหนูเป็นคนที่ให้ใจมากไม่ว่าจะแบบกับเพื่อนกับแฟนหรือคนรอบข้างที่แบบเข้ามาหาหนู หนูจะเป็นคนที่ให้ใจกับเขามาก
อืม
ถ้าแบบมาทำอะไรหักหลังหนูหรือว่าทำไม่ดีกับหนูอ่ะหนูจะ
อือ ๆ
ตัดขาด
อืม
โอเค อยากรู้มุมมองในเรื่องความรักของเราหน่อยครับ ครั้งต่อไป ที่จะมีความรักนี่เรามองว่ายังไงบ้าง
เรื่อยๆค่ะแบบยังหาคนท
ยังเด็กอี่ยู่แหละ
แบบ
เออ ก็ยัง
ใช่ที่ยังแบบหาคนเข้ากับเราได้อยู่ เพราะหนูเป็นคนขี้หวงมากขี้หึงมากหนูจะไม่ชอบคนเจ้าชู้เลยค่ะ
อืม อืมในปัจจุบันเนี้ยตอนเนี้ยน้องแหวนคิดว่า อยากถ้าเจอรักครั้งใหม่อยากคบไปนานๆหวังอย่างนั้นหรือเปล่า
ค่ะ อยากคบไปนานๆเลยเพราะหนูไม่อยากแบบคบใครเล่นๆคบเลิกๆแล้ว
อืม
แล้วเราเป็นคนโรแมนติกไหมเราว่าเราเป็นคนโรแมนติกไหมครับ
หนูเป็นคนขี้อ้อน
พี่ออน
อ๋อ
ใช่แต่ถ้าแบบมองผ่านๆก็คือหนูจะนิ่งมากบางทีลูกค้าก็ทักหนูนะคะว่า หนูโกรธอะไรพี่หรือเปล่าหนูไม่ได้โกรธใครนะแต่หนูจะเป็นคนหน้านิ่งแล้วมันแบบเหมือนหาเรื่องเขา
ถ้าเกิดเราแบบไม่ยิ้มอะมันจะดู
ดูเหมือนหยิ่ง
ใช่เป็นคนหยิ่งๆเวลาลูกค้าทักมาพี่ไม่ค่อยกล้าเข้าหาหนูเลยเพราะหนู
เหมือนคนแบบ
เหมือนแบบหยิ่งๆเป็นแบบนิ่งๆไม่ชอบอะไรพี่หรือเปล่าอะไรประมาณ
ถ้าเราแบบไม่ยิ้มอะมันจะเหมือนหน้าเราดูดุอยู่นะ
อืม เขาเรียกว่าสวยเฉี่ยว
แต่หนูยิ้มง่ายนะทักมาได้
อืม แล้วงานอดิเรกน้องแหวนทำอะไรบ้างฮะ
คือเวลาว่างหนูจะชอบไปถ่ายแบบหนูจะมีแบบพี่เลี้ยงของหนูเองบางทีหนูก็ไปถ่ายโปรโมทชุดไทยชุดราตรีอะไรแบบนี้ให้
อืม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 
แกมีร้านเป็นของแกค่ะ
ก็คือทำงานอะเนาะถ้าเวลาว่างของเรา
ว่างๆใช่ค่ะแต่ช่วงนี้ก็จะห่างนิดนึงเพราะว่าหนูก็ทำงานด้วย
มีสิ่งที่ชอบอย่างอื่นอีกไหมครับ
โอ้
หนูชอบเที่ยว
ชอบเที่ยว
เที่ยวแบบไหน
ใช่ถ้าเป็นเนี่ยปกติวันนี้มันเป็นวันหยุดของหนูใช่ไหมหนูก็จะไปเที่ยวไปนั่งชิลอะไรแบบนี้ค่ะ
อืม อืม
แต่ว่าจริงๆตอนเนี้ยคือ
เพราะว่าทุกวันคือหนูจะทำงานทำงานทุกวัน
อืมอืมอืม
อ๋อว่าจริงๆตอนนี้ก็คือเวลาที่แบบกำลังดิ้งแดงกับเพื่อนอยู่เป็นปาร์ตีอยู่
ใช่ค่ะ
อืม
นอกจากสิ่งที่ชอบแล้วอยากรู้สิ่งที่ไม่ชอบเนาะ มีสิ่งอะไรที่ไม่ชอบบ้าง
ก็เป็นนิสัยคนแค่นี้แหละค่ะอย่างที่หนูบอกไปว่าหนูเป็นคนให้ใจกับคนมากอย่ามาหักหลังหนูก็พอนี่คือสิ่งที่หนูไม่ชอบที่เกลียดที่สุดในชีวิต
อืม อย่านินทาลับหลังอย่ามาแทงข้างหลัง
ใช่
อืม
ต่อไปเราจะเข้าสู่ช่วง Speedy Quiz นะครับพี่จะถามคำถามสั้นๆ10ข้อจะเป็นคำถามให้เลือกระหว่าง1กับ2นะครับแล้วก็จะมีอีก3คำถามย่อยที่จะเป็นคำถามแบบตอบสั้นๆพอไหมครับ
พร้อมค่ะ
ระหว่างอาหารตามสั่งกับก๋วยเตี๋ยวครับ
ก๋วยเตี๋ยว
ระหว่างทะเลกับภูเขาครับ
ทะเล
ระหว่างภาพนิ่งกับวิดีโอครับ
วิดีโอค่ะ
ระหว่างดูหนังกับฟังเพลง
ดูหนัง
ระหว่างยำกับส้มตำครับ
ส้มตำค่ะ
ระหว่างนอนดึกกับตื่นเช้าครับ
นอนดึก
สิ่งที่ชอบที่สุดในร่างกายตัวเองครับ
หน้าตาค่ะ
อ๋อ
อืมได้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 
ทุกอย่าง
ถ้าเลือกสัตว์ได้หนึ่งประเภทอยากเป็นอะไรครับ
เป็นแมวค่ะ
โอเคถ้าซื้อของขวัญให้แฟนหนึ่งอย่างจะซื้ออะไร
นาฬิกามั้งคะ
โอเค
อืม
ครับผมก็ประมาณนี้สำหรับ Speedy Quiz นะครับ
ทำไมถึงเรื่องนาฬิกา
เขาจะได้แบบมีเวลาให้เรา
อ๋อเวลานัดอะนัดกี่โมงอะ
แบบ
ดูนาฬิกาด้วยนะนัดต้องเป็นนัดอะไรอย่างเงี้ย
เอาไว้ใช้ได้
แล้วถ้าสมมติว่าอยากจะไปเจอน้องแหวนเนี่ยเจอได้ที่ไหนบ้างครับ
เจอได้ที่ร้านยนนค่ะ
อืม
<laughs> ใช่
อยู่ทุกวันเลยหรือเปล่าครับ
หนูอยู่ทุกวันค่ะแต่จะมีวันหยุดประจำคือทุกวันจันทร์พีจีเขาจะหยุดทุกคนเลยค่ะ
อืมอืมแล้วร้านอยู่ตรงไหนฮะ
อา
ร้านอยู่ตรงหน้าทวีกิจค่ะตรงไลลี่ตรงข้างเดอะเรสอะค่ะ
สำหรับคนไม่รู้
ก็จะเจอน้องแหวนได้ที่นั่นนะครับทักน้องได้น้องเห็นหน้าน้องนิ่งๆแบบนั้นน้องไม่กัด
ได้ค่ะ ไม่ค่ะ
น้องยิ้มใส่แน่นอนนะฮะ
ยิ้มสวยด้วย
อืม
อ่ะให้น้องแหวนฝาก Social Media หรือว่าอยากขายของอะไรเต็มที่เลยครับช่วงนี้โอเคให้พี่เต๋อขึ้นอีกทีหนึ่ง
ถ้าเป็น IG ก็จะเป็นจารุวรรณ0603ค่ะ
อืมอืม
0603เป็นเลขวันเกิดใช่ไหม
วันเกิดค่ะ โสดโปรโมทด้วยนะคะ
โอเคเนาะก็ประมาณนี้นะครับสำหรับน้องแหวนนะครับถ้าเกิดว่าใครสนใจน้องแหวนก็ตามที่ได้พูดคุยกันมาเลยนะครับเดี๋ยวฝากวิธีการส่งประวัติความโสดหน่อยครับพี่เต๋อครับ
ครับผม ก็ส่งมาที่ inbox Time to Play Thailand ได้เลยนะครับ
ครับผมทาง Facebook นะครับสามารถกดไลก์กดแชร์ได้นะครับทาง YouTube ก็คือกดไลก์กดกระดิ่งกด Subscribe ได้เช่นกันครับ
วันนี้ขอขอบคุณน้องแหวนมากเลยนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับทุกคนบ๊ายบาย
โอเคครับเที่ยวให้สนุกแล้วกัน ครับสวัสดีครับ